เก็บใจเอาไว้รอดีๆ อีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวย ถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนแล้วนะคะ ในรายการแอบแซ
แอบแซ่บ
่บโบบี้นลินรัตน์ธนกุลค่ะ
โบโบพลอยชนกปักศรีสุวรรณค่ะ
ใช่ค่ะ รายการนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปแอบชิม แอบแซบ
ใช่ ทั่วเมืองอุบลเลย
ใช่ทั่วเมืองเลย เห็นว่าวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษใช่ไหม
ใช่แล้ว
เป็นใครอะอยากรู้
เฮ้ย นั่นไง พี่เขามากันแล้ว สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เราก็ยืนแอบดูอยู่ตั้งนาน
ใช่แล้วครับผม
ว่าน้องยืนทำอะไรกันที่มุมคุกคิกคุกคิก
ครับผม
นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนไหม
สวัสดีครับ ผมมดเอ็กซ์ กิจสุวรรณวงศ์ครับผม
ผมปิ๊กสุภเชษฐ์คำโสภาครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้พี่สองคนมาจาก
สโมสรฟุตบอลอีสานยูไนเต็ดนั่นเอง
อีสานยูไนเต็ด ครับผม
วันนี้เราสองคนจะพาพี่เอ็กซ์แล้วก็พี่ปิ๊กไปกินอาหารเวียดนามกัน
แกดิวกับทางร้านเขาโอเคให้พวกฉันเข้าไปใช่ไหมถ้าทางร้านโอเคแล้วเราก็โอเคไม่มีปัญหาคุณผู้ชมเออ
ครับผม เข้าไปเลยโอเคครับผม
ดีแล้วค่ะไปกันเลย
ครับ
ครับผม
เทปที่แล้วนะครับ พี่เลิฟและน้องโบบี้ได้พาเราไปแซบกับชานมที่ร้านยูริชา แล้วจากนั้นไปทานปากหม้ออร่อยๆที่ร้านข้าวเกรียบปากหม้อป้าบิ่นกิโลศูนย์กันแล้ว วันนี้จะพาเราไปทานอาหารเวียดนามอร่อยๆกันที่ร้าน จี แอม รับรองได้ว่าอร่อยล้ำสมคำล่ำลือแน่นอนครับ ส่วนบรรยากาศการทานและหน้าตาของอาหารที่ร้านนี้จะเป็นยังไง เราไปติดตามชมกันครับ
โอเคครับ สาวๆ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของสถานประกอบการ
ครับผม
คุณคุณเก๋สวัสดีคุณโบบี้ นะครับ หน้าตาสวยทุกอย่างคุณเก๋ แต่อันดับแรกที่ผมอยากจะรู้ สาวๆ ก็สงสัย จี แอม
ใช่
โบบี้แกเดาไว้ในใจว่าย่อมาจากอะไร
ย่อมาจากสวัสดีหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่
ถามคุณเก๋เลยดีกว่า ชื่อร้านฮะ
ค่ะแปลว่าพี่น้อง
แปลว่าพี่น้องเป็นเป็นภาษาเวียดนาม
ภาษาเวียดนาม ใช่ค่ะ
โอ้ จี แอม ต่อไปเวลาเราจะแบบบอกเลิกใครเราก็บอกว่าเธอเราเป็น จี แอม กัน นะครับ เป็นพี่น้อง เพราะว่าที่นี่เนี่ยทำไมถึงใช้ชื่อนี้ครับ
ใช่ค่ะ ทำเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะก็เป็นพี่กับน้องที่ทำด้วยกัน
ครับ อ๋อก็มีมีมีคุณเก๋
เอ่อจบจบมาใช่ค่ะแล้วก็พี่ชาย
พี่ชาย
มีพี่สาวคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นเป็นร้านเป็นสูตรที่ตกทอดกันมาหรือว่าเราเริ่ม
อ๋อตกทอดกันมาค่ะเพราะว่าเปิดได้ปกติแล้วก็จะมีเปิดที่หลังคนพลาซ่าสาขาแรก
เริ่มทำกันใหม่อ๋อครับ ครับ สาขาแรกมีที่หลังอุบลพลาซ่าด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้
อย่าเล่นอย่าเล่น
ไม่เล่นฮะ
อันนี้
ก็เลยครับ
อันนี้สาขาที่ สองเปิดได้ปีกว่าๆค่ะ
อืม ปีกว่าๆแล้วตัวคุณเก๋เอง
ใช่
ทำไมถึง ทำเป็นต่าง
อ๋อ พอดีเริ่มทำกับคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆก็ทำตั้งแต่ห้าขวบก็ทำมาด้วยกัน
ๆครับ
ก็เลยทำเป็นทุกอย่าง
อืม ครับ คราวนี้ก็เป็นรุ่นเราละเป็นรุ่นคุณเก๋กับพี่ชายแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ครับ ทีละอย่างเลยตัวเอง อันนั้น
อันนี้อะไร
ถ้าผมดูตามรูปว่ากุ้งพันอ้อย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อ้อยธรรมดาละแก
อ้อยอะไรครับคุณปิ๊ก
อ้อยกระทอน
ไม่พอครับ
ผมขอโทษ
กินกับแครายด้วยนะครับเนี่ย
แครอทครับแครายไปทำไมรถติด
เออก็งง
อันนั้นความพิเศษมันอยู่ตรงไหนครับคุณเก๋ครับ
เอ่อเราจะใช้กุ้งกุ้งบดที่ไม่ผสมน้ำมันนะคะแล้วก็ไม่ผสมเนื้อหมูจะเป็นกุ้งสดๆนะคะ
คุณผู้ชมนี่คือความรู้ใหม่ ในการลดในเรื่องของวัตถุดิบ ถ้าใช้เนื้อกุ้งเพียวเลยเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างราคาจะสูงเขาก็เลย
เอ่อต้นต้นทุนจะสูงขึ้น
เขาก็เลยผสมเนื้อหมูเหรอคุณเก๋
ใช่ค่ะใช่
อืม
มีหน้าฉันรู้คุ้นลิ้น เพราะที่บ้านแม่ไม่ค่อยกินกุ้งมันแพง เป็นการกินที่เราเวลาเคี้ยวก็เลยจะหนุบหนับหนุบหนับนะครับอ๋อ
เออใช่ครับใช่
เป็นเนื้อกุ้งสดๆเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
วัตถุดิบทุกอย่างก็คือจะเน้นคุณภาพอะค่ะ
ครับอืม
พวกผักอะไรเงี้ยเราจะใช้ผักออร์แกนิกไฮโดอะค่ะที่ว่าเขานิยมกัน
มีภาษาไทยไหมครับเพื่อนผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
อันอันนี้คือ
งงงงครับ
อันนี้
จบมายังไม่รู้เนี่ย
โอ้ย จะพอได้หรือยังฉันจะคุยกับคุณเก๋คุณเก๋ครับ
โอเค โอเค
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะ
ค่ะ
วัตถุดิบเนี่ยคุณเก๋ไปช็อปเอง
ใช่ค่ะ
ไปช้อปปิ้งมาเองเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห เลือกแล้วก็คัดสรรเองเลยนั้น
ค่ะ
หน้าผักสวยมาก
ผักสวยมาก ต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงเลยอย่างนั้น
ตีห้าแต่ว่าก็เตรียมตลอดเตรียมงานตลอด
ตีห้า
อืม
เปิด เปิดสิบโมงถึงสองทุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
คุณเก๋ก็จะไปรังสรรค์ของเราตั้งแต่ตีห้า ซึ่งในเวลาเดียวกัน ตัดภาพไปที่ห้องน้องโบชั้นสองฉันว่าน้ำลาย
อย่า
ถัดเข้ามาครับ ทานยังไงคุณเก๋
กุ้งพันอ้อยเหรอคะ
ครับผม
เราก็จะทานกับเครื่องเคียงอะค่ะแล้วก็ทานกับผักห่อผักอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกินทานกับแหนมเนือง
ซึ่ง อ่านได้เลย อ๋อ ทานเหมือนทานแหนมเนืองจะได้รสชาติ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ที่อร่อยกว่า
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วถัดมา
ก็เล่นเล่นไปแล้ว
น้องโบเอาหน่อยไหม ข้าวเกรียบที่ไม่ใช่ข้าวเกรียบธรรมดา
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ทานกับอะไรครับ หรือว่าเป็นเครื่องเคียง
เอ่อยำหัวปลีค่ะ
อ๋อ
ทานกับยำหัวปลีเหมือน
ถัดมานี่คือยำหัวปลีนะคุณผู้ชมนะ
ก็มกราคมพามีนา
ก็หัวปี
ยำหัวปลี
ถ้า
อ๋อ
ถ้าเป็นไปปลายปีก็จะไม่มี
คุณเก๋ไม่น่าไปเชื่อมัน เราอย่าไปส่งเสริมคนผิด ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับคุณเก๋ครับ
เอาก็มีหัวปีแล้วก็มีหนังหมูแล้วก็คลุกกับ
อืม
เครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นกะปิพริก น้ำกะปิอะค่ะที่เตรียมไว้
อืม
ก็ใส่
ความเข้าใจของเราคือกะปิไม่น่าจะมาเป็นอาหารประเภทยำได้
มะนาว ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ไม่ไม่คิดว่ามีกะปิอยู่ในนี้
ผม ถ้าเราเดานะ เราดูจากหน้าตาเราว่ารสชาติน่าจะออกมาทางลาบ
อืมก็ต้องลอง
ก็ต้องลองดูนะครับ มันจี๊ดตรงมีกะปิเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ ผมอยากลองเหลือเกิน ถัดมาครับ หอยทอด
ไม่ใช่
ถ้าคนแบบผู้ที่ปัญญาน้อยอย่างพวกเรา
เออจริง
เราเราคุ้นตากับอาหารที่ดาดดื่น
ๆใช่ครับผม
เราก็จะฟันธงว่าเป็นหอยทอด ถ้าเห็นโต๊ะข้างๆสั่งเราก็จะชี้แบบนั้นน้องๆเอาหอยทอดแบบนั้น แต่จริงๆมันคือ
ขนมเบื้องค่ะขนมเบื้องยวนค่ะ
ขนมเบื้อง
ขนมเบื้องยวน
ปกติเราเห็นขนมเบื้อง ขนมเบื้องกับโตเกียวแดนซ์เนี่ย ฉันเห็นมันดูพับๆอันนี้ประกอบไปด้วย
ก็จะเป็นแผ่นแป้งขนมเบื้องนะคะแล้วก็จะมีถั่วงอกข้างในแล้วก็หมูผันไส้ที่เราปรุงไว้แล้วอะค่ะ
ครับ
ก็มาใส่ข้างในแล้วก็กินกับน้ำจิ้ม
อืม แป้งนี่คือเป็นแป้งทั่วไปหรือยังไงครับ
ไม่ค่ะผสมเองคือเป็นสูตรเด็ดของร้าน
มีรสแป้งเฉพาะตัวแป้งนี่
ใช่ เฉพาะตัวแป้งก็อร่อยใช่ค่ะ
มีรสชาติ เอาไส้ออก เรากินแต่แป้ง
ไม่ใช่ทุกคนก็กินอย่างนั้นค่ะ
อ๋อ ชีแอม อ๋อ ก็คือแป้งเนี่ยก็มีการปรุงรสชาตินะคุณ แล้วที่สำคัญโบทำงาน แป้งมีการปรุงรสชาติบาสแกจะไปถ่ายขวัญโบทำไม แป้งนี่มีการปรุงรสชาติ
ครับผม
แล้วก็ข้างในก็มีการทำไส้อีกต่างหาก
ใช่ค่ะ
ฉันเดาว่ารสชาติน่าจะออกมาจากแถวเบอร์เกอร์
ได้ได้ได้น่ากิน
อ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ชิดซ้ายเลย
ถัดเข้ามาทางนี้ อันนี้คือชุดเดียวกัน
ใช่ค่ะเป็นเครื่องเคียง
เป็นเครื่องเคียงของ
แหนมเนืองค่ะ
อันนี้พระเอกเลย
ใช่ค่ะ
พระเอกเลย ดูแล้วเหมือนไส้กรอกอีสานผมอยากรู้จริงๆว่า แหนมเนืองกับกับแหนมตุ้มจิ๋วหรืออะไรที่เราทานกันเนี่ย
เออ
เอออยากรู้เหมือนกัน
รสชาติเซมไหม
ไม่ค่ะเพราะว่า
ไม่เลย
แหนมมันจะเป็นกินดิบๆใช่ไหมล่ะคะ
ครับ
อ่า
แล้วทีนี้มันจะปล่อยให้เปรี้ยวก่อนเราค่อยกิน
อ่า
ค่ะ
อันนี้จะเรียกว่าเราเราทำมาปรุงปรุงสุกอะค่ะ
ครับ
ใช่
อืม
อ๋อ นี่คือสุกมาแล้ว
แล้วก็ปิ้งใช่
อ๋อ แล้วเราค่อยมาปิ้ง
กินได้ไหม
อันนี้ไม่มันมันไม่ดิบ
ได้
ไม่กินสุกได้ไหม
เองนี่ปิ๊กเอง
นั่นแหละ
ทานสุกนะครับ แล้วกรรมวิธีในการทำของมันเหมือนที่เราเขาทำแหนมทั่วไปไหม
เหมือนที่ทำแหนมก็ต่างกันนะคะเพราะว่าแหนมปกติเราเขาใส่หนังหมูข้างใน
อ๋อครับ
ที่เคยทานก็จะรู้ใช่ไหมคะอันนี้ไม่ได้ใส่หนังหมูอันนี้จะเป็นเนื้อหมู
เป็นเนื้อหมู
ล้วนๆแล้วก็เราผสมเอ่อปรุงเครื่องปรุงอะค่ะใช่ค่ะแล้วก็หมักไว้ใช่หมักไว้แล้วทีนี้ตอนเช้ามาเราก็มาปิ้งสุกให้ให้ลูกค้าได้ทาน
ปรุงก่อน ปรุงก่อนหมักก่อน หยิบ อืม
อ๋อคือหมักไว้ตอนกลางคืนแล้ว
ค่ะ
หนึ่งคืนก็ถือว่าโอเค
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือส่วนผสมนี่ทำวันต่อวันครับคุณผู้ชม ไม่มีการเหลือรับกักไว้ขายต่อ เพราะว่าแหนมเนืองนี้ไม่ต้องการให้เปรี้ยว
ใช่ค่ะ
โบ โบบี้แกแกไม่ควรนะ แล้วก็ทานกับผักที่อยู่ทางนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
เครื่องเคียง
แผ่นโซลาร์เซลล์
ไม่ใช่
อันนี้คือของแป้ง
ใช่ค่ะเวลาทานก็ต้องชุบน้ำ
ค่อนข้างกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแช่น้ำคุณปิ๊กนี่ไงน้ำนี่ไงน้ำอยู่นี่เออ
ต้องแช่น้ำอ๋อ แล้วก็นำสำหรับคนที่ไม่เคยทานเลย
น้ำ
คุณเก๋แนะนำผมหน่อย
ใช่ค่ะ ชุบน้ำ
ชุดแบบนี้
ค่ะ
นะครับ
พอแล้วเขามันมาดพอเอาขึ้นเวลาจะห่อเสร็จก็เปียก
พอแล้วค่ะเอาขึ้นเลย
อี
พอดี
พี่เอกเอามือลงไปแล้วใครจะจิ้มต่อ
ติ๊ก
ก็กรวดน้ำในถ้วยนี้ให้คุณเอกไปเลยคุณแล้วเราก็จะบรรจง
ก็นำพวกไม่ค่ะเอาผักก่อน
เอาผักก่อนเลือกเอาตามที่เราชอบใจ
เลือกเอาใช่ค่ะ
ใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บในนี้
เหมือนเมี่ยงคำที่เราทานกันแล้วก็
อ๋อ
เราจะทานอะไรเราก็หยิบใส่แล้วก็หมูแล้วก็หยิบใส่สุดท้ายก็ราดน้ำจิ้มก็เอาเข้าปากได้เลย
ครับ อื
ก็กิน
มโอเคละ
เห็นไหมเนาะ
มีทั้งผักมีใครที่ชอบทานผักก็เน้นผักไปได้เลยเยอะๆพร้อมๆกับโปรตีนนะครับ
ใช่
ค่ะ
ร่างกายจะไม่เป็นตาลขโมยเพราะเรามีแผ่นแป้งเสริมเข้ามาในจุดนี้
ใช่แล้ว
อ่ะความพิเศษของอาหารเวียดนามของที่นี่
อาหารเวียดนามก็จะเน้นสุขภาพอะค่ะของที่นี่ก็คือเราเน้นความสะอาดเป็นหลักเลย
ครับ
ก็คือพวกผักอะไรเงี้ยเราก็จะเน้นพวกเป็นผักปลอดสารพิษแล้วก็วัตถุดิบที่เราใช้คือเราจะไม่ไม่ผสมน้ำมันอะไรต่างๆลงไปในหมู
ครับ อืม อืม
ซึ่งเอ่อร้านอื่นอาจจะมีหรือไม่มีเราก็ไม่การันตีว่าเขาจะมีเยอะหรือน้อยใช่ค่ะ
ครับ แต่ของเรานี่คือเราไม่ไม่ไม่ผสมในส่วนของน้ำมันแน่นอน
ค่ะ ก็คือเราจะเน้นเหมือนเรากินยังไงเราก็ให้ลูกค้าได้ทานอย่างนั้นเพราะว่าเราก็ต้องรักสุขภาพของเราเราก็รักสุขภาพของลูกค้าด้วย
โอ้โหคิดอย่างนี้ดีอะ
ซึ่งตรงกันข้ามคุณผู้ชมถ้าคุณเอ็กซ์ยึดถือคติแบบคุณเก๋เราทานยังไงคุณผู้ชมทานอย่างนั้นคุณผู้ชมเป็นโรคฮะ เพราะวิธีการทานทานสกปรกแต่ผมชอบนะอาหารเวียดนามเนี่ยมันเหมือนแบบ
ค่ะ
เราได้เราได้ประกอบอาหารทำกินเองอะไรเงี้ยเหมือนได้มีส่วนร่วม
ค่ะ
ใช่ใช่
ปกติถ้าเป็นทานอาหารแบบอื่น
ก็คือกินเลย
ปึ๊บปึ๊บ
กินเลย
ตบตบเข้าปากแต่นี่ได้ค่อยๆทำค่อยๆทำ
จริง
บางคนก็ไม่ชอบ
ครับ
บางคนก็ขี้เกียจทำเราก็ก็สั่งมาว่า
ออกเป็นชุดมาได้เลย
ห่อห่อแหนมเนืองให้หน่อยห่อเป็น
เฮ้ยจริง
อ๋อ
คำ
ได้เหรอ
มีห่อให้ด้วย
ค่ะก็เราก็จะรอแป๊บนึงก็จะไปห่อให้สดๆเลยไม่ได้ห่อไว้
อ๋อ
ค่ะ
อุ้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่ามีการหอยหมึกให้ด้วย
ค่ะ
ก็เป็นชุดราคาชุดเท่ากันใช่ป่ะครับ
ชุดเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
ไม่ได้คิดค่าห่อให้ก็คือถ้าลูกค้าสั่ง
คนประเภทไหนที่ไม่ห่อแหนมเนืองกินเองคุณผู้ชมมีมีนะ
จริงๆนี่นี่
แกสินะและไม่เพียงเท่านั้นครับยังมีอีกหลายเมนูเลยนะครับผม
ใช่ค่ะอันนี้คือเน้นเมนูที่เขา
อันนี้
ทีเด็ดแล้ว
สั่ง
สั่งกันค่ะ
อ่าอันนี้คือเมนูยอดฮิตคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีกุ้งกระเบื้อง
ใช่ค่ะ
คล้ายกันไหมฮะ
กุ้งกระเบื้องก็คือเราจะทำแผ่นปอเปี๊ยะกลมๆอะค่ะเคยเห็นกันใช่ไหมคะแล้วก็ใช้กุ้งเดียวกันกับทำกุ้งพันอ้อยค่ะเรามาตาก
ครับ อ๋อ
แล้วก็มาประกบกันแล้วก็นำไปทอดแล้วก็มาตัดเหมือนพิซซ่า
ครับ นำไปทอดให้ไหม้ดำ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่
ทอดให้สุกพองามคุณบิ๊กโอ้โห
ครับผม
ก็
มีขนมจีนทรงเครื่องด้วยอันนี้ก็คือน้ำยา
ค่ะ น้ำยาเป็นรสออกเปรี้ยวหวานทานกับผัก
ไม่ใช่น้ำยากะทิ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นเหมือนน้ำยาทางเวียดนามเนาะ
ค่ะทุกเมนูก็คือเพื่อสุขภาพหมดมีผักประกอบทุกอย่าง
ครับ อืม
ไม่น่าแม่ค้าสวยเออสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
สวย
จริงต้องเอาคุณปิ๊กมากินบ่อยๆดูสภาพดิ
ถ้าผมทานเหล่านี้แล้วยังไม่ดีขึ้นผมจะกลับไปฉีดเหมือนเดิม ต่อเรื่องของเวลาเปิดปิดนะครับ สิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม ถ้าไม่สะดวกมาทานที่นี่ มีบริการ
เอ่อก็ถ้าบริเวณ
ครับ
ก็ไม่ไกลมากค่ะก็สามารถที่จะไปส่งได้ก็คือ
ไม่ไกลมาก ถ้า
รัศมีประมาณหนึ่งกิโล
คุณผู้ชมที่อยู่โขงเจียม
อ๋อ
ไม่ใช่
ตัดใจนะฮะ มาที่ร้านดีกว่า เราไปส่งได้ในไม่ไกลมาก
ค่ะใช่
นะครับผมอ่าก็ลองลองมาทานกันดูนะครับผมอ้าวการเดินทางครับ ใครมาที่ร้านนี้
มายังไง
อ๋อก็จะเป็นง่ายๆก็คือถ้าเห็นไปรษณีย์อุบลนะคะ
อืม
อืมฮึอืมฮึ
ครับ
ก็ตรงขึ้นมาเรื่อยๆผ่านผ่านเอ่อโรงแรมกรุงทอง
ครับ
ผ่านมาก็จะเป็นอยู่ด้านขวามือก็จะติดกับบุญนิยม
ครับ
อืม
สังเกตง่าย
ก็จะเห็นได้ชัด
ใช่
คือง่ายสุดคือถ้ารู้จักบุญนิยมก็รู้จักร้านเนี้ยเป็นร้านติด
อ่า
ป้ายสีเขียว
กันอยู่แล้ว
ป้ายสีเขียว
หนูอยากรู้ว่าทำไมร้านนี้ถึงตกแต่งด้วยสีเขียวและสวย
อ๋อเพราะว่าชอบค่ะเป็นคนชอบสีเขียวแล้วอาหารเราเป็นแบบอาหารเป็น
ค่ะ
เป็นผัก
ผักๆก็เลยแบบเข้ากันพอดีก็เลยเน้นเป็นสีเขียวเขียวอ่อน
ครับ
ดูแบบดูสบายตา
พอจะเป็นร้านอื่น บางทีเราเข้าไปบางร้านแล้วว่าแบบอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรศาลเจ้า ใช้สีแดง เพราะสีแดงมันจะกระตุ้นให้เรารู้สึกหิว
ๆค่ะ
แต่อันนี้เน้นสบายตา
ค่ะ
นะครับเข้ากับเมนูทานอืม
แล้วพี่เก๋นี่ดูแลที่ร้านนี้ร้านเดียวเหรอคะหรือว่า
ก็สองร้านค่ะตอนเช้าก็จะอยู่ร้านนู้นร้านเก่าหลังมาซ่าใช่ค่ะแล้วก็ก็มาร้านนี้
เตรียมเครื่องให้เขา
แต่เห็นว่าหมดเร็วมากนะครับร้านฝั่งนู้นแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็หมดแล้วใช่
ค่ะใช่ค่ะ บางทียุ่งก็จะวิ่งไปร้านนู้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแต่
ครับ อืม
แต่ว่าปกติก็ประจำที่ร้านเนี้ยค่ะ
เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วครับตอนเนี้ย
ที่ที่คือรวมหรือว่าไงคะรวมประมาณยี่สิบปีประมาณเกือบเกือบ
รวมเลยครับ โอ้โ
โอ้
ยี่สิบ
ห
my god นี่คือครึ่งคนเข้าไป
ผมเพิ่งผมผมเพิ่ง
เท่าอายุ
แล้วนะ
เกิดอ่ะ
หนูเลย
ไม่ใช่แล้วเธอ
อ๋อ ปกติคุณคุณเก๋เขาก็จะ
เฮ้ยตากล้องทำหน้ารุงรัง
ยกล้อหม้อระเบิดสองร้าน ไปไปมามานะครับผมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับมั่นใจได้ในเรื่องของรสชาตินะครับ
ค่ะ
ทั้งสองร้านสะดวกที่ไหนไปที่นั่น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณเก๋นางตะบันเอง นางดูแลทุกส่วนเองอ่าไม่ต้องห่วง
ที่นี่ก็จะสะดวกเรื่องเอ่อสถานที่จอดรถแล้วก็เป็นห้องแอร์ที่นู่นจะไม่ใช่ห้องแอร์
ครับ อ๋อที่นี่จะเป็น open air
ค่ะใช่
หน้าหนาวโอเคนะอืม
ใช่ แล้วแต่คนชอบ
แล้วผมเป็นผมเป็นราคาโอเคนะคุณปิ๊กราคาถือว่า
ถูกมาก
ถูกมากถูกมากครับ
อย่าใช้คำว่าถูกเรียกว่าราคาเป็นกันเอง
เออ
นะ
เป็นกันเอง
น้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
นะครับไม่ต้องขโมยเงินคุณพ่อคุณแม่แล้วมาทานที่นี่ได้
ใช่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 ตัวเอง
โบ แกจะเอายังไงล่ะ ฝากกันไว้เนาะสำหรับเดือนแห่งความรักเดือนนี้ใครอยากจะมอบเขาเรียกว่าสิ่งดีๆให้กับคู่รัก
ค่ะ
ใช่ครับผม
นะครับผมมาทานกันแบบ healthy healthy
ค่ะ
เราแนะนำร้าน
เชียร์
จีแอม
นะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณเก๋แล้วก็อาหารอร่อยๆด้วยเดี๋ยวเราจะได้ตะบันกันต่อนะครับขอบคุณคุณเก๋ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะ รีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ ขนาดเสื้อยังต้องผ่อน บางคืนต้องนอนบนฟุตบาท ประหยัดให้เธอเพียง
โอเคครับคุณผู้ชมครับอิ่มอร่อยรอยจากทู้กันไป
ครับผม
นะครับกับร้าน
จี แอม
ร้าน จี แอม นะครับผมร้านอาหารเวียดนามสไตล์ modern modern นะ
ค่ะ
บูบี้ประทับใจเมนูไหนครับ
หนูชอบขนมเบื้อง
หอยทอด หน้าตาเหมือนหอยทอดแต่คือขนมเบื้อง
เบื้อง เบื้อง อ่าขนมเบื้อง
อร่อยอร่อย แป้งก็อร่อยไส้ก็อร่อย
ค่ะ อร่อยมาก
โบโบ้ฮะ
ชอบไส้มันอ้อยค่ะ
มันอ้อย
จิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มเด็ดมากจริง
ผมชื่นชอบในเรื่องในในอ่ากะปิ
เออกะปิในยำหัวปี
ยำหัวปี ยำหัวปีท้ายปี
ผมเล่นไปแล้วผมเล่นไปแล้วเออ
เออเออฝากกันไปด้วยครับกับร้าน จี เอ็ม เปิดเวลา
สิบโมง
ใช่ถึงหนึ่ง
ใช่ไหมใช่
ถึงตีสอง
ไม่ใช่อันนั้นมันร้านเหล้าแล้ว
โบบี้ดูแกดูมีความรู้เรื่องร้านเหล้า
เอาก็หนูเห็นพี่ไปตลอด
สิบโมงถึงสองทุ่ม สิบโมงถึงสองทุ่มที่สำคัญที่นี่มี Wi-Fi ด้วยนะ
เออ
สะดวกสะดวกเมื่อกี้มาก็อัพเฟซกันปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย
ครับผม
นะครับผมทานกันมาได้เดี๋ยวส่วนอ่าเบอร์โทรศัพท์เผื่อใครอยากจะสั่งไปทานที่บ้านหรือว่าอยากจะสำรองที่นั่ง
ค่ะ
ในร้านเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ท้ายรายการได้เลย
ครับ
ค่ะ
ให้น้องลาไหม
ใช่ต้องขอบคุณพี่สองคนมากๆเลยที่มากินกับเราขอบคุณขอบคุณค่ะ
ใช่ที่วันนี้มากัน
ขอบคุณร้านโถโถงมากโถโถงมากนะครับที่
ยังไงก็แตะแล้ว
ยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม
มีโอกาสอยากให้ลองมาทานราคาสบายกระเป๋า
ครับผม ครับผม
นะครับผมอิ่มมากๆสภาพเขาเป็นแบบคุณเอ็กซ์นะครับ
หน้าตาดูแบบสดชื่นขึ้น
ดูดีขึ้นมาทันทีเพราะทานอาหารชีวจิตแบบนี้
ใช่
ครับผม
นะครับฝากกันไปด้วยลากันเลยไหม
โอเคค่ะ ลากันเลย
ลากันเลยครับแล้วเดี๋ยวพบกันเทปหน้าว่าน้องทั้งสองคนจะพาไปที่ไหนผมสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์